สวัสดีครับ ผมเกียวรถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ครับผมมีรถ SUV สภาพสวยๆ ราคาเบาๆครับ มานำเสนอให้พี่ๆชมกันหนึ่งคันครับ คันนี้ครับเป็นเชฟโรเลตแคปติว่าครับ คันนี้เป็นปี 12 รถบ้านครับ เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ออโต้เบนซินครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรถรอบคันครับ อันนี้ครับเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับ สีสันโดยรวม สวยรอบคันครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมครับ คันนี้นะครับราคาแสนกลางๆ แม็กเดิมโรงงานนะครับ คันนี้เป็นดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังนะครับ ยางดีทั้งสี่เส้นมิชลินปี21ครับ รถคันนี้นะครับเป็นภายในดำปี 12 นะครับ คิ้วขอบกระจกโครเมียมรอบคันนะครับ ไฟท้ายสวยใสไร้ริ้วรอยไม่มีแตกไม่มีหักครับ ท่อคู่นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เราเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชมภายในกันครับผม อันนี้นะครับเป็นภายในเดิมโรงงานเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ มีที่พักแขนมาให้แล้วเรียบร้อย รถโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ คันนี้เลขไมล์104,000 กว่าโลนะครับ กระจกไฟฟ้า แอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ปรับเลนกระจกซ้ายขวาได้เกียร์ออโต้ แอร์เย็นฉ่ำมาก สภาพเบาะโดยรวมสวยครับ ปีกเบาะไม่มีขาดนะครับ คันนี้เลขไมล์104,000 กว่าโล เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ออโต้เบนซินนะครับ รถสภาพโดยรวมเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับนะครับ แก้มซ้ายขวาไม่มีขยับนะครับ คานหน้าเดิมโรงงานเม็ดอาร์คริมสวยสติกเกอร์มอกเดิมโรงงานนะครับ สภาพเครื่องโดยรวมสวยแห้งครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ ก็โดยรวมรถคันนี้ สภาพพร้อมใช้งานครับ คันนี้นะครับผมขาย 169,000 บาทครับ พี่ๆท่านใดสนใจโทร 081-771-1685 ครับ รถคันนี้นะครับอยู่ปทุมธานีคลองห้าคลองหลวง ผมเกียวรถสวยปทุมธานีวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ